อ่ะเดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งเนาะแต่คราวนี้ อ่านเรื่อยๆเลยนะลูกเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันเลยนะคะ
หนูทำไอ้ตัวที่คุณครูจะให้ทำเสร็จแล้วจ้ะ
อ่ะคราวนี้นะคะเราอ่านเราอ่านกันอีกแค่หน้าเดียวแล้วคุณแม่จะให้ไปพักทานข้าวแล้วนะ
ได้ค่ะเด็ก
ต่อไปอ่านใหม่ค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะชี้ค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ พอที่บ้านอ่านด้วยนะลูกอ่านพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามเจอ เจอ โต โบ
เวอร์
เย โล
เจอ
โกร เตร
เจอ เบอร์
อีกรอบนึงใครไม่อ่านไม่ให้กินข้าว
เจอ เลอะ
นั่งตัวตรง ใครไม่อ่านไม่ให้ทานข้าวนะ
เกอ เปลอ
อ่านมาค่ะเออที่บ้านเขาฝึกกันอยู่นะเนี่ยอ่านไหมคะอ้าวเจอ
เนอ เนอ
โบ เยอะ เลอะโกร โกร เนออ้าวคราวนี้ข้างล่างค่ะน้องสวมแว่นตาหนาโตพร้อมกันค่ะ ขาวค่ะ เปื้อนนะคะเปรอะเปรอะเปื้อนนะคะอ้าวเด็กเด็ก ของเล่นเยอะแยะโอเคเด็กๆมีของเล่นเยอะแยะเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดเล่มสีแดงก่อนนะลูกนะเดี๋ยวจะได้ทานข้าวนะคะ เปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่หน้าเดียวแล้วเดี๋ยวให้ทานข้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยไม่พรุ่งนี้วันจันทร์เดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะ
แต่คุณครูครับหนูทำเสร็จแล้วครับ
พรุ่งนี้หยุดนะลูกพรุ่งนี้หยุดนะอ่ะเปิดหน้าที่เท่าไหร่นะ
คุณครูครับเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอแป๊บนึงสิอ่ะเสร็จแล้วเหรออ่ะ
คะ
เปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่อะไรไอวี่
พรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันรัฐธรรมนูญวันหยุด พรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันนะคะ อ่ะ
ค่ะ
เอาชี้ค่ะชี้ใส่เล่มนี้เอาใส่กระเป๋าไปอ่านนะคะใส่กระเป๋าไปอ่านนะ อ้าวชี้ค่ะชี้ อ้าวชี้ก่อนเร็วชี้ อ่าเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ก่อนหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชี้เร็วนับหนึ่งถึงสามเร็วรีบเปิดเร็วก็ได้รีบกินข้าวไว้เร็ว หมอแป๊บนึงได้ไหมรอเพื่อนก่อนได้ไหมเอามาไหมเล่มนี้เอามาไหมลูก หนูลองดูสิลูกเอามาไหม เจอไหมครู
ยังไม่ได้ที่มาที่ไปดูเขาไม่มี
เอาแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
คือยังไม่มีครับเพราะว่า ขายเล่มหนึ่งอันเล่มหนึ่งเล่มสองขายแล้วขายเล่มสองไม่แจกอยู่ แต่ถ้าขายเล่มหนึ่งเนี่ยเล่มหนึ่งเล่มสองคือของเทอมหนึ่ง
เออ
เล่มสองยังไม่มีเลย แม่ผมมานี่ของที่โล่งไม่ได้นะทีนี้
เดี๋ยวหนูดูให้เดี๋ยวหนูให้หนูว่าให้ไปแล้วนะ
เพราะเด็กยังไม่ได้ในเทอมสองอ่ะได้ของเทอมหนึ่งไปอย่างเดียวเนี่ย
แล้วแต่ปีที่แล้วเอาเอาที่ไหนหนูก็ทำให้เทอมสอง
ไม่รู้ว่า
เอาไม่รู้หนูก็ล้างก่อนหนูก็ทำใส่ไว้ให้นะ
มีน้ำแจกก่อนเธอเปล่าพี่ไม่รู้นะ
ฮัลโหลพี่เฟยคม
งั้นเดี๋ยว
เอ่อ
ก็ไปถ่ายของไม่เสริม
หน้าที่ร้อยสามสิบสี่
ถ้างั้นแล้วห้องอื่นเขาทำไงเขาก็ต้องทำในครูไอ
อันนี้เสริมก็เฉพาะห้องเราไง
ไม่ใช่อันเนี้ย ห้องอื่นเขาก็ต้องทำ
ห้อง ห้องสายเนี่ย
ใช่เดี๋ยวจะหาให้อ่ะโอเคเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่นั่นไง ทำไมจะไม่มี เออเดี๋ยวให้เลยเดี๋ยวดูให้เออเดี๋ยวดูให้เดี๋ยววันนี้ดูให้เลย อ่าเดี๋ยววันนี้ดูให้อ่ะเด็กๆคะอ่านข้อที่หนึ่ง หา
เรื่องนี้กล่าวถึงสัตว์อะไร ติ๊กไว้หมดแล้ว
เอาใหม่ค่ะหนึ่งสองสามเรื่องนี้
อ่าน
กล่าวถึงสัตว์อะไรคะแมลงวัน โอเคอ่ะแมลงวันค่ะกล่าวถึงแมลงวันอ่ะเอาเบอร์เอา อยู่ไหนอยู่ในกระเป๋าหรืออยู่ใต้โต๊ะดูสิลูกอ้าวต่อไปใครทำหนึ่ง ใครทำ ใครทำคะสองอ่ะโอเคแล้วตอนจบเรื่องนี้เป็นอย่างไร อ้าวสามข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไร เก่งมากอย่าเห็นแก่กินนะคะอ่ะวงการบ้านเราหยุดตั้งสามวันแน่เอาไปทำเป็นการบ้านได้ไหม อ่ะวงการบ้านหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าน้องเดี๋ยวดูดีๆลูก อยู่ใต้โต๊ะหรือยัง อ่ะต่อไป แล้วก็อีกหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกค่ะ วงค่ะแล้วก็หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดไหวไหมลูก ไหว ใจเย็นๆอ่ะไหวนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้แค่นี้นะทางบ้านมีการบ้านสามหน้านะลูกหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าสามสิบหกและสามสิบเจ็ดนะคะทำสามหน้านะคะส่วนที่โรงเรียนมีการบ้านไหมลูก จะไม่มีเหรอลูกมีการบ้านไหมลูก กี่หน้าลูก สามหน้าอ่ะหัวหน้าห้องบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายมีอีกนะคะ ไปแล้วลูกเดี๋ยวไปทานข้าวเดี๋ยวตอนบ่ายมากันใหม่นะ เดี๋ยวเรียนต่อนะ โอเค